คุณผู้ชมค่ะขอเปลี่ยนบรรยากาศไปเพิ่มความสุขความสนุกความโรแมนติกกันบ้างดีกว่านะคะเป็นงานการสัมภาษณ์งานแต่ง
มาเลยค่ะ อ้อ
ที่แบบว่าตื่นเต้นมากเขามีแต่หวานหวานโรแมนติกใช่ไหมแต่บอกเลยคุณผู้ชมค่ะความหวานเป็นรองความช็อตฟีลมาเป็นอันดับหนึ่งเจมส์จิรายุแล้วก็โฟมเบญจมาสแฟนสาวนอกวงการของเขา
อา ค่ะ อืม ค่ะ
งานนี้สาวโฟมจะช็อตฟีลขนาดไหนคุณผู้ชม
อื ม
บอกเลยไม่ตายไม่นะจ๊ะอืม
เขาชอบอะไรผมชอบชอบหมดครับ
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาตอบมาทีนึงเอาจับต่อก็ได้ โอ้ไม่ได้เลย เทสไม่ดี แค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้ว ผิดใจ
ผมนึกว่าการไฟฟ้ามา
ช็อตฟีล
ช็อตไม่หยุดนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคู่ที่ลงตัวนะ
ช็อต เอ
ฟีลเราดูละครน่ะเป็นหนึ่งกับมาตาลดาแบบนี้เลยอะเออ
อ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องแหวนไงไม่เป็นไรค่ะแหวนนี่ดิฉันเลือกเองนะคะเขาเคยซื้อมาให้หนึ่งรอบแล้วใส่ไม่ได้แม่จ๋า
ค่ะอืม ค่ะ โอ้
โอ้ยเป็นเอ็นดูนะคะโอ้ยหนุ่มเจมส์จิจ๋าเนี่ยเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ก่อนเลยแล้วกันเนาะเจมส์จิน่ะมาแรงแซงทางโค้งปาดหน้าทุกคนแต่งก่อนเลยจ้า
น่ารักมากอืม ค่ะ อืม อืม
จบๆไปเลยเออเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะหลังเข้าพิธีแต่งงานอย่างอบอุ่นแล้วก็เรียบง่ายออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณผู้ชมเอ้ยดูซะก่อน
ค่ะ โอ๊ย สวยหล่ออืม
เนาะทั้งสวยทั้งหล่อจริงๆค่ะและเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกของเจ้าสาวคุณโฟมด้วยนะแต่บอกเลยว่าเขาไม่ตายใหม่
ค่ะ ค่ะ จริง
ไม่เคยช็อตเลยสักช็อตเออ
เออ
ถามอะไรตอบได้หมดพี่คะหันซ้ายตอบซ้ายหันขวาหนูตอบขวาได้หมดจ้ะถามหนึ่งตอบไปสิบถามสิบตอบอีกร้อยโอ้โห
อืม เป็นแนวแบบว่าสร้างรอยยิ้มขำขัน
สร้างรอยยิ้มเขาเป็นคนม่วนๆจอยๆ
เฮฮา ดิฉันดูสัมภาษณ์นะคะ คุณผู้ชมนึกว่าเชียร์มวย พูดไปสักคำหนึ่งก็ เฮ้ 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 แบบน่ารัก
เนี่ยแหละรู้แล้วว่าทำไมเจมส์จิเขาถึงรักโฟมไงเนาะอ้อเรื่องเจมส์จินี้ถ้าไม่เบรกคุณผู้ชมขาบอกไปก่อนเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยเขาพูดความในใจมาหมดเลยนะคุณผู้ชมที่เห็นพี่นักข่าวบอกว่าเอ้ยโฟมพอหน่อย
จริง เออ ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เออเกรงใจเจ้าบ่าวหน่อยวันนี้เขาหล่อเออ
เออเก็บเก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างส่วนเจมส์ค่ะทำไงคุณผู้ชมนั่งฟังอย่างเดียว
ค่ะ เออ
ยิ้มไปอย่างเดียวเขาชอบอะไรผมก็ชอบหมดนั่นแหละครับเขาพูดอะไรผมืก็ฟังหมดแหมรู้เลยบ้านนี้ใครหัวหน้าเออ
ค่ะ อ ม อา
นักข่าวค่ะบอกว่าอีกสิบปีเนี่ยมันเติมเต็มกันยังไงบ้างที่รักกันมาเนี่ยโฟมตอบเลยรู้ไหมคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ก็มีเติมบ้างเต็มบ้างไม่เต็มบ้าง
อ๋อ หมายถึง สิบ ปีที่ผ่านมาที่คบกันมา
ใช่ความรู้สึกก็เติมเต็มบ้างไม่เต็มบ้างหลากหลายกันไปคุณผู้ชมเหมือนทุกคู่เลยเออนะคะแต่ไม่ได้มีแค่มุมช็อตฟีลเท่านั้นนะคุณผู้ชม
อ๋อ อา ค่ะ อืม อืม
เขาก็มีมุมหวานๆเสิร์ฟพี่ๆสื่อมวลชนเช่นเดียวกันหนุ่มเจมส์จินะเผยคำมั่นสัญญาให้ฟังนะคะว่ารักโฟมมากจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะมีแต่คำว่ารัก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 เต็มไปหมดเลยพี่แจ๊คื
อ ม
ไม่แต่ตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ตอบเหมือนกันปะ ตอนแรกหนูก็หวังว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออหรือว่าตอนนี้ไหม
ครับ ก็อยากจะบอก เขาแหละว่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้น
เขาก็บอกว่าแบบเออที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกันเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เออเขาใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนกับเป็น เป็นเป็นสีสันที่ที่ที่มาเติมให้เราแบบแบบเต็มได้
อื
โอ้โห หวานเวอร์คุณผู้ชมค่ะ
ม
เชื่อเลยว่าสิบ
ค่ะ
ปีทำไมหนุ่มเจมส์ถึงรักมั่นคงขนาดนี้นะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงสาวโฟมนะบอกเลยว่าใครอยู่ด้วยคุณผู้ชม
อืม
เขาเป็นสาวที่มองแล้วไม่เบื่อนะ เวลาพูดอะลองสังเกตดีๆดิเออนะคะ
ใช่ ค่ะอืม
ก็คือไม่ได้สวยแบบปาดตายเรียบแต่ว่ามีเสน่ห์มองแล้วไม่เบื่อคุณผู้ชม
อ้อ ใช่นะคะ น่ารักนะคะคู่นี้ค่ะ เดี๋ยวงานฉลองเดี๋ยวเขามีเดือนมกราคมนะ
ค่ะ น่ารักมาก
อ้อ อุ๊ย แหวนเพชรแบบแสบตาเหมือนกันนะ
อวยพรด้วยนะคะ แหวนที่เจ้าสาวเลือกเองด้วยค่ะ
อา ค่ะ คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์